สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะมา ลุยสวนเงาะกัน เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับว่ามีเงาะอะไรบ้าง นี่เด็ดจากต้นเลย นี่เงาะนี่เป็นเป็นเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนกับเงาะสีมันแตกต่างกันยังไง เงาะสีมันจะขนสั้นเงาะโรงเรียนมันจะขนยาว แล้วขนเนี่ยจะสีเขียว แล้วสีมันจะจัดจ้านกว่ากัน แต่เงาะสีเนี่ย พอเวลาเรากินแล้วเนี่ย เขาเรียกไง เขา ว่าเงาะสีมันจะติดฟันมันไม่ค่อยร่อน เดี๋ยวผมหากินไปด้วยนะครับแล้วก็บรรยายไปด้วย คือเงาะ เงาะสีเนี่ยมันจะไม่ค่อยร่อนเหมือนเงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียนนี่จะร่อน สุดยอดเลย แล้วก็แต่ก็เล็บดำนะครับแลกด้วยกับเล็บเล็บดำ ก็ร่อนดีครับ แล้วก็มีเงาะตราดสีทอง ซึ่งเป็นเงาะเปลือกหนาชาวสวนก็ไม่ค่อยนิยมปลูกกันเท่าไหร่ แต่ เรา คนทั่วไปก็กินก็ว่าหวานกรอบมันจะเหมือนเงาะโรงเรียนผสม แต่มันก็จะ อ่าหวานกรอบอะไรตรงนี้จะลูกใหญ่กว่า เนี่ย เดินชิมไปบ่นไปเนี่ยครับผม ช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่มามันจะดกมาก มันก็จะมีแตกก็โดนน้ำมากๆก็จะแตก แล้วก็มีให้น้ำมีสปริงเกอร์รอบต้นนะครับ ต้นหนึ่งจะใช้สปริง ทำไมอ่ะ นี่เจ้าของสวน นี่กี่ต้นเนี่ยนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
บอกเจ้าของสวนจะปีแล้ว
เอ้ยนี่เมียว่ะเมียเจ้าของสวนมึงไม่ใช่เจ้าของอ่ะ
หนูยกให้เป็นเจ้าของสวนไปแล้ว
เหรอ
เออหนูสละให้
โอ้ยอย่าสละให้เลย
ถึง
สามสิบปี
เลยตอนนี้เลยพ่อ ต้องเลยสามสิบแล้วนี่
เหรอมันต้นใหญ่มากอะนะ
อืม
แต่วันนั้นมามันลูกใหญ่กว่านี้นะ
อืม
ไอ้นี่เกิน นี่
อันนั้นอันนั้นสวนพี่ชายที่พี่เข้าไปนั่นน่ะ
เหรอ
อืม อันนั้นสวนพี่ชายครับ
นี่
สวนพี่
เก็บได้
<laughs>
เออ
เก็บไม่ทันพี่ เดี๋ยวเก็บเออเก็บไปเรื่อยๆ
อืม
โอ้ต้นต้นนู้นอ่ะยับไว้ให้ผอนะ แกจะเอาวันที่ยี่สิบเจ็ด
<laughs> นู่นน่ะ
เหรอ
อ๋อลองกองของสวนพี่ชาย ของสวนบ้านนู้นของสวนพี่ชาย
คนละสวนกัน
คนละสวนกัน
เดี๋ยวเขายิงแล้วนะ
กลับมาคนละสวน
สวนกี่ไร่เนี่ยทั้งหมดกี่ไร่
หก
ไร่
หกไร่ อ่าเงาะเงาะเงาะกี่ต้นนะ
ประมาณสามสิบต้นได้
เงาะสามสิบต้นนะ
อ่าครับ
อ่ะแล้วสระน้ำอันเดียวพออ่ะ
แบ่งกัน นะ
พ่อ
นี่มันเขตหนองหนองคอกหมูป่ะ
ใช่แล้ว
มีหน้าได้กลิ่นขี้หมู <laughs> บ้าน
สี่หก
บ้านหัวหน้ามนพเขา นี่ขึ้นไปตัด
อันนั้นของสวนพี่ชาย
มี
ทำไมเขาไม่มาเก็บอ่ะ
เก็บเก็บเขาเก็บอยู่นะวันเมื่อวานเขาก็ตัดไปขาย
หัวหน้าแกไปเดินยืนอยู่ไงแล้วแกก็
เออ
หนึ่งแกบอกหวานแล้วทำไมไม่เก็บแกบอก
ไม่เป็นไร
มังคุดกี่ต้นนบ
มังคุดสามสิบเหมือนกันปลูกอย่างละสามสิบต้น
เท่าอายุเลย
ใช่ใช่
โจทย์แล้ว ไม่เห็นจำเลยเลยเกงแดง
ทุเรียนสามสิบมังคุดสามสิบ
มันพุดลวกเขาไม่หวังอ่ะ
อย่างละสามสิบ
ใช่แล้ว
สวนพี่ชายอันนั้นสวนพี่ชายค่ะ
มันต้องรดน้ำเยอะอะไรไหม
พากันมันถลายไปทางนู้นแหละ
เยอะมากถ้าเกิดฤดูแล้ง
ไม่เป็นไร
กี่วันลดที
เขาไม่ได้ว่าไม่ว่าค่ะแต่อันนั้นสวนพี่ชาย
ก็ สามถึงห้าวัน
สามห้าวัน
มันไหลไปทางโน้นที่แล้วอ่ะก็ไม่รู้อ่ะ
สามถึงห้าไม่ใช่สามสิบห้า
สามถึงห้าวัน
ใช่แล้วแต่อากาศ
แล้วอากาศ แล้วหน้าฝนนี้ไม่ต้องลดนะ
ใช่แล้ว
มันมีโรคมีอะไรนะต้อง
มีก็เนี่ยมันก็เป็นเหมือนคนนะครับมีโควิดมี
อย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานดิ
เอาไปเก็บก่อนแล้วค่อยไปใหม่
เอา แป๊บหนึ่งลงแล้วนะ
เก็บได้มังคุดร่วงเก็บได้ใช่ไหมคะ
เอา ฮะ
มังคุดมันร่วงเก็บได้ใช่ไหม
เก็บสวนเราดีกว่า
เก็บสวนเราดีกว่า
อย่าอย่าอย่าให้เขามองเลย ไม่เอาแล้ว
เงาะเก็บไปเยอะแล้วนะครับผม เก็บไปเยอะมากเลย ขายทุกวัน วันนี้ก็เก็บไปเป็นสิบเข่งนะครับ มันเหลือแต่เป็นเงาะ เงาะค้างนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ ขอขอบคุณช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ